เราก็ทำความเคารพเขาเฉย
ใช่ไหมส่วนไอ้ชุดนี้ก็จะจอดอยู่เฉยๆ เอาเฉพาะชุดหลังเดียว
ปล่อยนิดเดียวเพื่อไป
ในวันนี้ค่ะว่าจะกำลังต้องเฝ้าระวัง
การแข่ง กับ
มันจะมี
ก็เอาเรื่องควันดำอะไรมาผสม
แล้วก็จะมี
เราจะเน้นเรื่องเด็กแว้น
อย่างเช่นบนสะพานพระราม 8อะไรเงี้ยครับที่มอเตอร์ไซค์ห้ามขึ้นอย่างปีที่แล้วครับจะมีมอเตอร์ไซค์
แสดงความเคารพ ผู้บังคับการ ขออภัยครับแสดงความเคารพ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ตรงหน้า วยัด ยกอก อึ๊บ กับผมพันตำรวจตรีศิโรดมเมียมาสารวัตรงานสายตรวจ3กองกำกับการ1กองบังคับการตำรวจจราจร นำข้าราชการตำรวจกองบังคับการตำรวจจราจร มาเพื่อร่วมพิธีปล่อยแถว การดูแลความปลอดภัยประชาชนอำนวยการจราจรในเทศกาลลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช 2566 มีจำนวนทั้งสิ้น 250 นายวันนี้พร้อมแล้วครับ
เรียนท่านประธานในพิธีผู้บังคับบัญชาและท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพพันตำรวจโทหญิงสรัญญาเหมือนประดับสารวัตรสอบสวนงานสายตรวจ3กองกำกับการ1กองบังคับการตำรวจจราจร
กระผมพันตำรวจโทพรเจตชุ่มชื่นดีสารวัตรฝ่ายบริการกองบังคับการตำรวจจราจรครับ
วันนี้เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินพิธีการในวันนี้ค่ะ ในลำดับต่อไปดิฉันขออนุญาตกราบเรียนเชิญ ท่านพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ บัณฑิตผู้บังคับการตำรวจจราจรได้กล่าวรายงานความเป็นมาเป็นไปในพิธีในวันนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลประธานในพิธีที่เคารพ ในนามของข้าราชการตำรวจในสังกัดกองบังคับการตำรวจจราจร กระผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณามาเป็นประธาน ในพิธีการปล่อยแถวอำนวยความสะดวกการจราจร ในเทศกาลประเพณีลอยกระทงประจำปี พ.ศ. 2566 กองบังคับการตำรวจจราจรมีอำนาจหน้าที่ ในการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรกวดขันวินัยจราจร ในพื้นที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร ซึ่งเทศกาลลอยกระทงเป็นประเพณีของไทย จะมีสถานที่จัดกิจกรรมงานรื่นเริงที่มีประชาชนและนักท่องเที่ยวนิยมไปร่วมงานจำนวนมาก การเดินทางสัญจรบนท้องถนนอาจจะไม่รับความสะดวก ในวันนี้กองบังคับการตำรวจจราจร จึงได้กำหนดให้มีพิธีการปล่อยแถว อำนวยความสะดวกการจราจรขึ้น เพื่อเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมพิธีการปล่อยแถวจะได้ออกปฏิบัติหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเชิญท่านประธาน ได้กรุณากล่าวให้โอวาท และเปิดพิธีการปล่อยแถวของกองบังคับการตำรวจจราจรครับ
ผู้บังคับการตำรวจจราจรรองผู้บังคับการ ผู้กำกับการและข้าราชการตำรวจทุกท่านในสังกัดกองบังคับการตำรวจจราจร ที่รักทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มาเป็นประธานในพิธีการปล่อยแถว อำนวยการสะดวกเรื่องการจราจรในช่วงเทศกาลประเพณีลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช 2566 ของกองบังคับการตำรวจจราจรในวันนี้ การปล่อยแถวในครั้งนี้ถือเป็นการเตรียมความพร้อม และเป็นจุดเริ่มต้นอย่างเป็นรูปธรรมในการอำนวยความจราจร ให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ที่จะเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆที่มีการจัดกิจกรรมเทศกาลลอยกระทง ในกรุงเทพมหานครซึ่งมีจำนวน 136 จุดและเป็นพื้นที่จัดงานเทศกาลลอยกระทงขนาดใหญ่จำนวน 4 จุด อาจทำให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนไม่รับความสะดวกด้านการจราจร ทั้งนี้ จึงขอให้ข้าราชการตำรวจทุกนาย ดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกการจราจรอย่างเคร่งครัด การประสานการปฏิบัติกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนอาสาสมัครภาคประชาชน เพื่อบูรณาการในการปฏิบัติให้สำเร็จผล ตามนโยบายของผู้บัญชาการ ท้ายนี้ผมขอขอบคุณข้าราชการตำรวจทุกนาย และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้ และขออำนวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ ในการปฏิบัติงาน และปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิด พิธีการปล่อยแถว อำนวยความสะดวกการจราจรในเทศกาลประเพณีลอยกระทง ปี 2566 ของกองบังคับการตำรวจจราจรณบัดนี้
แต่ความเคารพ ยกอก อึ๊บ มือลง
ซึ่งรถที่นำกองกำกับการ 4 กองกำกับการ 5 กองกำกับการ 2 ทางด่วน1ทางด่วน2และวิภาวดีนะคะ เป็นการแสดงถึงความพร้อมที่จะได้ดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงประจำปีนี้ค่ะ
น้ำระนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระท ลอยลอยกระทงลอยกระทง
ลำดับต่อไปนะครับเป็น
กันแล้ว
รถ
ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
จักรยานยนต์นำขบวนสายการแพทย์ของกองกำกับการ
รำวงวันลอยกระทง
6 กองบังคับการตำรวจจราจรครับที่สนับสนุนภารกิจเกี่ยวกับการแพทย์นำผู้ป่วย
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
นะครับ ฉุกเฉินนำส่งโรงพยาบาลครับ ลำดับต่อไปเป็นรถจักรยานยนต์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจจราจรครับที่อำนวยความสะดวกการจราจรบนเส้นทางทางพิเศษนะครับถนนวิภาวดีรังสิต
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
เรียบร้อยแล้วนะคะ
วิชา
คุณชาก่อน
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณคนเดี๋ยววันนี้เหนื่อยหน่อยนะ ต้องช่วยกัน
บอกว่าวันนี้ให้เหนื่อยถึง
นะ
เลิกงานถึงดึกครับพี่
ขอบคุณนะก็เอาภารกิจเป็นตัวตั้งแล้วกันนะ มันปีละครั้งปีละครั้งก็ถ้าผู้ชา มีความก็เรียกอะไรเสียสละต้องเสียสละก่อนนะ ลูกน้องเขาก็ต้องตามเราอะนะทำเพื่อประชาชนนิดนึงเหนื่อยหน่อย แล้วก็อาบน้ำก็คงหายนอนหลับสบายแต่รถติดเราจะนอนหลับไม่ได้ เพราะว่าประชาชนจะเดือดร้อน ใช่ไหมครับ นี่ไงดีกลับก่อน
ส่วนใหญ่จะติดบนทางด่วนครับเนี่ย
ให้ด่วนไปดูนะครับผมมีเขาเรียกพัก ตรงไหนติดบ้างนะตัวสำคัญนะต่อหน้าผมสองแถวสำคัญนะ เดี๋ยวจะดู
ในลำดับต่อไปนะคะดิฉันขออนุญาต กราบเรียนเชิญท่าน
ตัวหนึ่งนะ เป็นลาบกันเลยรถติดมากเลย นะช่วยหน่อยนะโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากนะขอนะโอเคเข้มแข็ง ขอบคุณเข้มแข็งมาก
เสื้อซ้อนแสง
ขอบคุณ ทุกคนนะ
เขียวนี่เป็นของกองหนึ่งครับ
ห้องหนึ่งนะครับโอเคมาก
ที่ต่อสายตรวจเขาให้ลองใช้แบบเสื้อซ้อนแสงใหม่นะครับเป็นโครงการของผบ.
น้ำเงินนะ แข่งนะ นี่สำคัญอันนี้สำคัญนี่คือหัวต้ม รู้เลยนะ
ใช่ใช่ครับ
นี่ตัวแทนของหน่วยนะ ต้องเข้มแข็งนะ
ครับ
ชาวบ้านรู้นะว่าเราอยู่หน่วยไหน เดี๋ยวเหมือนตำรวจอังกฤษขึ้นเรื่อยๆครับชาวบ้านจะได้เลยกลับเลย
ครับบันทึกภาพครับหนึ่งสองสาม
มาตรการในการดูแลการจราจรวันลอยกระทงช่วงเย็นนี้อะครับทางบชน.มีมาตรการยังไงบ้าง
ครับก็ต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับและประชาชนได้ทราบว่าในเทศกาลลอยกระทงปีนี้ 2566 นะครับทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้มีการเตรียมความพร้อมนะครับมีการประชุมวางแผนและกำหนดจุดที่ มีปัญหาเรื่องการจราจรติดขัดนะครับแล้วก็ได้มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุต่างๆเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจมาปล่อยแถวเพื่อให้มีความพร้อมในตามที่เราได้มีการพูดคุยกัน นอกจากในเรื่องการปัญหาจราจรเรื่องการติดขัดแล้วเนี่ยเรายังมีมาตรการในเรื่องการดูแลเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับซึ่ง ปีที่แล้วเนี่ยก็ยังมีปัญหาในส่วนของมีวัยรุ่นนะครับเด็กแว้นอะไรต่างๆที่ออกมาขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยนะครับที่สำคัญคือเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก็ได้มีมาตรการ ในการวางกำลังในการตั้งจุดตรวจนะครับเพื่อป้องกันเหตุต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นซึ่งภารกิจของเราตอนนี้เราได้กำหนดจุดต่างๆที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดของเฉพาะบกจร 11 จุดนะฮะผมไม่ได้บอกว่าจุดไหนบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ก็มีการตั้งจุดวัดแอลกอฮอล์ ซึ่งก็ขอความร่วมมือแล้วกันนะครับในส่วนของพี่น้องประชาชนที่ออกมาเที่ยวในเทศกาลเนี่ยให้รักษากฎระเบียบกฎกติกาของสังคมโดยเฉพาะพรบจราจรให้ใช้ถนนร่วมกันอย่างปลอดภัยนะครับก็เต็มที่ครับวันนี้สำหรับกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีความพร้อมนะครับ
มีจุดไหนหรือมีบริเวณไหนที่เราจะต้องดูแลเป็นพิเศษไหมครับอย่างเช่นบริเวณถนนราชดำเนินหรือว่าทางสะพานพระราม8ยกระดับลอยฟ้าอะไรเงี้ยครับ
ครับในการจัดงานที่มีประชาชนไป ลอยกระทงนะครับเราก็มีดูแลในเรื่องความปลอดภัยเรื่องการจราจรหลายจุดนะครับในกรุงเทพที่มีการประชาชนไปร่วมหลายจุดไม่ว่าที่เอกชนจัดเองเช่นเอเชียทีคที่ไอคอนสยามที่ฐานะก็จะมีในส่วนของสะพานพระราม8อย่างเงี้ยนะฮะยกตัวอย่างแล้วก็เราได้วางในเรื่องความรักษาความปลอดภัย ในส่วนของการจราจรด้วยนะครับทำไงก็ได้จะทำให้การจราจรมันไม่ติดขัดนะฮะอันนี้คือเป้าของเราส่วนที่สองก็คือเรื่องอุบัติเหตุเรื่องความปลอดภัยการขับขี่รถ นะครับของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของการไปร่วมกิจกรรมลอยกระทงอยากจะให้ใช้รถสาธารณะให้มากนะครับเนื่องจากที่จอดรถไม่เพียงพอแน่นะครับก็ใช้ความฟังในการเดินข้ามถนน ดูในเรื่องของความปลอดภัยอื่นๆด้วยนะครับก็เป็นความห่วงใยของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
อย่างเช่นสะพานที่ห้ามมอเตอร์ไซค์ขึ้นนะครับอย่างสะพานพระราม8ที่จะเชื่อมไปยังสะพานยกระดับลอยฟ้าบรมเนี่ยครับ
ใช่ใช่ครับ อืม ครับ
ตรง ปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามีกลุ่มมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปจำนวนมากมันจะเกิดอันตรายได้ตรงนี้เราจะต้องมีการวางกำลังเป็นพิเศษไหมครับ
ครับ ใช่ครับได้เน้นย้ำไปแล้วนะครับในแผนยกเลิกครับที่มีปัญหาเมื่อปีที่แล้วนะครับปีนี้เราจะ วางแผนในการที่จะสกัดกั้นก็ดีนะครับวางแผนในมาตรการการปราบปรามแต่เราป้องกันแต่อย่างไรก็ตามขอฝากว่าการทำอะไรก็แล้วแต่ให้คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นนะครับน้องๆเยาวชนก็เข้าใจในประเพณีเทศกาลแต่ก็ต้องเข้าใจในเรื่องความปลอดภัยของตัวเราเองและผู้อื่นด้วยนะครับ
ช่วงสุดท้ายช่วงเวลาไหนครับที่เราจะต้องเน้นเป็นพิเศษว่าการจราจรอาจจะแออัดนะครับช่วงเลิกลอยกระทงประมาณกี่ทุ่มอะไรเงี้ยครับ
ครับตอนนี้ผมให้จราจรลงพื้นที่ตั้งแต่บ่ายแล้วนะครับเร่งระบายรถที่อาจจะสะสมติดขัดแล้วก็ช่วงที่ประชาชนออกมาลอยกระทงกันช่วงหัวค่ำนะครับตรงนี้เป็นจุดที่น่าจะทำให้การจราจรมีปัญหาติดขัด ก็ให้ดูเรื่องเส้นทางในทุกช่องทางว่าตรงไหนติดขัดให้หลีกเลี่ยงใช้เส้นทางอื่นนะครับเส้นทางรองเพื่อความสะดวกของพี่น้องประชาชนส่วนมาตรการหลักๆเลยหลังจากที่มี การเลิกเล่นสงกรานต์แล้วเนี่ยเป็นช่วงที่อาจจะต้องใช้มาตรการคุมเข้มในเรื่องการตั้งจุดว13นะครับตั้งจุดตรวจค้นแล้วก็ให้ดูในเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นต่างๆที่อาจจะก่อเหตุอย่างที่ว่าเนี่ยเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ปลอดภัยที่สุดในการเดินทางกลับด้วยนะครับทั้งมาแล้วก็กลับที่ออกมาร่วมเทศกาลนะครับ
จะมีการตั้งจุดว13ที่ตรวจแอลกอฮอล์ด้วยใช่ไหม
ด้วยครับจุดตรวจแอลกอฮอล์จุดตรวจเรื่องงานป้องกันปราบปรามด้วยบูรณาการร่วมกันในทุกมาตรการนะครับ
นอกจากนี้เรายังมีเหตุซึ่งหน้าเช่นแบบจุดพลุแบบว่าเกินกว่าเหตุ
ครับ
อะไรอย่างนี้ด้วยไหม
ใช่ครับเรื่องจุดพลุเรื่องปล่อยโคมนะครับประทัดอะไรต่างๆที่อาจจะก่อความเดือดร้อนรำคาญอันนี้เราก็ได้ประชาสัมพันธ์มาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับในกรณีดังกล่าวไม่ขอความร่วมมือนะครับเราไม่อยากจะใช้มาตรการเรื่องการควบคุมไปต่อขอความร่วมมือในการเล่นสงกรานต์อย่างปลอดภัยนะครับไม่กระทบคนอื่นโดยเฉพาะปีนี้เรามีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะนักท่องเที่ยวต่างๆเข้ามาอยากเห็นประเพณีที่ดีงามของคนไทยนะครับที่ดีๆที่อยากจะให้นักท่องเที่ยวต่างชาติได้เข้ามาดูวัฒนธรรมเราที่ดีๆนะครับ